สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราก็มากับลุคการแต่งหน้าแบบนี้เลยที่เหมาะกับซัมเมอร์สุดๆ สีเสื้อก็คือชนะหนึ่งแล้วนะคะทุกคนแต่ที่ชนะไปมากกว่าก็คือ makeup วันนี้แต่งง่ายมากแล้วเหมาะกับการไปเผชิญชีวิตท่ามกลางแสงแดดและอากาศประเทศไทยแบบจริงๆค่ะพูดเลยว่า makeup วันนี้ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าจะเป็นมือโปรนะคะก็สามารถแต่งตามมาได้แบบง่ายๆเลยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะก่อนจะไปดูลุควันนี้ค่ะใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนนะคะส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็ไปเริ่มดูลุคนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะมาค่ะเรามาเริ่มการแต่งหน้าในวันนี้เลยอย่างที่บอกไปลุคการแต่งหน้าวันนี้คือจะต้องเน้นเน้นในการที่จะต้องไปใช้ชีวิตจริงได้นะคะแล้วก็ต้องอยู่กับอากาศร้อนๆที่ตอนนี้ร้อนมากจริงๆได้นะคะสิ่งแรกเลยที่จำเป็นจะต้องใช้หลังจากที่เราบำรุงหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยเน้นย้ำว่าอย่าบำรุงเยอะจนเกินไปอย่าใช้สูตรที่มันแบบเข้มข้นเวอร์อะไรเงี้ยไม่เอานะทุกคนใช้แบบสูตรธรรมดาอะไรเงี้ยแค่ได้รับการบำรุงก็พอแต่จุดที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากที่สุดนั่นก็คือการทากันแดดค่ะทุกคนวันนี้จะเลือกใช้เป็นกันแดดแบบซองเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยสามารถหาซื้อได้แบบง่ายมากๆถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยไปต่างจังหวัดไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วลืมกันแดดจะได้ไปซื้อกันได้เนาะอันนี้ก็จะสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาราคาแค่ซองละ สี่สิบเก้า บาทนั่นเองนั่นก็คือ นามิ ยู วี Sunscreen Aqua Gel เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกค่ะต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นกันแดดแบบ Hybrid ค่ะทุกคนเป็น Hybrid Sunscreen คือจะสามารถทั้งสะท้อนแล้วก็ดูดซับรังสี ยู วี ได้ด้วยนะคะมี เอส พี เอฟ อยู่ที่ ห้าสิบ พี เอ สามบวกอย่างที่ได้บอกไปรวมถึงตัวนี้นะคะนอกเหนือจากการปกป้องแสง ยู วี เอ ยู วี บี เนี่ยก็ยังปกป้องผิวจากแสงสีฟ้าได้ด้วยแล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยค่ะทุกคนอันนี้ส่วนตัวคือใช้มาแล้วนะคะเมย์รู้สึกว่าตัวนี้ต่อให้ถ้าเกิดว่าในกรณีแบบเหงื่อไหลใครเยิ้มจริงๆใช้แบบไม่ได้แต่งหน้าอะไรเงี้ยบางแบรนด์เนี่ยมันจะมีความแบบกันแดดไหลเข้าตาแล้วมันแสบตาแต่ว่ากันแดดนามิอันนี้ไม่เป็นนะทุกคนใช้แล้วไม่แสบตาค่ะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบลักษณะเนื้อเจลมีความเกลี่ยง่ายซึมไวลักษณะเป็นซองแล้วก็จะพกพาได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะคะทุกคนอันนี้เป็นเนื้อของกันแดดนะคะส่วนตัวจะแนะนำให้ทาเยอะๆทุกคนทาให้ถึงลำคอของเราไปเลยนะคะเนื้อค่อนข้างมีความเกลี่ยง่ายมากๆด้วยแล้วก็ซึมง่ายไม่วอกไม่ลอยไม่เหนียวเหนอะหนะหน้านะคะแล้วก็ยังช่วยควบคุมความมันส่วนเกินบนใบหน้าของเราได้ด้วยค่ะทุกคนก็จะทำให้ระหว่างการใช้งานระหว่างวันเนี่ยหน้ามันน้อยลงตัวเนื้อค่ะมันจะมีไฮยาด้วยมันก็เลยจะช่วยในการแบบเติมน้ำให้ผิวทำให้ผิวของเราอ่ะมีความอิ่มมีความฟูมากขึ้นรวมถึงมีว่านหางจระเข้ด้วยก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นบำรุงผิวเสียได้ด้วยนะคะยิ่งเหมาะเลยสำหรับช่วงที่แบบเราไปเล่นสงกรานต์มาไปทะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอันนี้คือดีมากแล้วก็ผิวเป็นสิวสามารถใช้ได้นะคะเพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนค่ะแล้วก็ไม่มีน้ำมันด้วยก็เลยทำให้ตัวนี้ไม่อุดตันทุกคนคือทุกผิวอะสามารถใช้งานได้หมดเลยจะบอกว่าตัวนี้จริงๆก็ประสิทธิภาพกันแดดค่อนข้างดีมากๆนะทุกคนคือส่วนตัวเมย์ก็จะทากันแดดค่อนข้างเยอะมากๆอยู่แล้วทาทั้งแบบใบห หน้าลำคอใบหูคือเมย์ทาไปหมดเลยอะแล้วอันเนี้ยด้วยความเป็น hybrid sunscreen อะเมย์รู้สึกว่ามันใช้งานได้ง่ายมากขึ้นมันเกลี่ยง่ายๆมากขึ้น อาจจะเพราะว่ามีไฮยา มีพวกแบบว่านหางด้วย มันก็เลยทาเยอะๆได้โดยที่ไม่วอกไม่ลอยแล้วก็ซึมไวมากจริงๆ อันนี้ก็เป็นหน้าที่เมย์ทากันแดดของนามิเสร็จแล้วทั้งหน้าแล้วก็ลำคอเรียบร้อยนะทุกคน คือบอกจริงๆว่าเป็นตัวหนึ่งที่แนะนำมากๆเลย เพราะว่ามันขายที่เซเว่นทุกคนแค่ซองละ สี่สิบเก้า บาทมาหาซื้อง่าย แล้วก็พกพาได้ง่ายมากๆ คือถ้าเกิดเราลืมเอากันแดดไปต่างจังหวัดจริงๆเราก็สามารถเข้าไปเซเว่นเพื่อจะซื้อสิ่งนี้ได้เลย และก็สามารถใช้ได้ทุกสีผิว ทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะสำหรับกันแดดนามิตัวนี้ หลังจากที่เราลงกันแดดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนเราก็จะมาเริ่มลงรองพื้นกันเลยค่ะ เทคนิคการลงรองพื้นกับการที่จะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ที่มันร้อนหนักมากนะคะ ให้ใช้รองพื้นน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ใช้ cushion ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าทาให้บางที่สุดฉะนั้นแล้วอ่ะใครยังไม่เคยดูเทคนิคเรื่องการลงรองพื้นลง cushion ต่างๆ ก็สามารถไปกดที่ปุ่ม i ได้นะคะ หรือใน description box ก็ได้เดี๋ยวเมย์จะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ แต่วันนี้ค่ะส่วนตัวของเมย์อ่ะมีรอยอารยธรรมค่อนข้างเยอะมากๆ เป็นสิวหนักมากนะคะ ก็เลยจะใช้รองพื้นที่ค่อนข้าง pigment สวย pigment แน่น pigment แบบกริบ แต่ว่าไม่หนักผิวจนเกินไป แต่ว่าเราจะใช้น้อยมาก โดยการใช้ spatula ปาดนั่นเอง แล้วก็ tap ให้แน่นนั่นเองค่ะ เราก็จะใช้เป็นรองพื้นตัว NARS Soft Matte Complete Foundation สีที่เมย์ใช้ก็จะเป็นพันแจบนะคะ เมย์ลงรองพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเรามาใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มเติมกันเฉพาะจุดบ้างดีกว่านะคะ แต่การใช้คอนซีลเลอร์ของเมย์ตรงนี้เนี่ยเป็นการใช้เพื่อเพิ่มความสว่างให้เฉพาะจุดนะคะ ใต้ตาเอยหรือจุดกระทบของแสงเอยเป็นต้นค่ะ น่าจะได้ดูไม่โทรมมากนั่นเองนะคะ ใช้เป็นคอนซีลเลอร์อันใหม่นะคะของลากาสนั่นเอง อันนี้คือลากาส Ideal Airy Skin Concealer ค่ะเมย์ซื้อมาเป็นแบบซองนะคอนซีลเลอร์อันนี้เนื้อจะค่อนข้างเบามาก เมย์ก็เลยเอามาใช้กับรองพื้นตัวนี้นะคะ เพราะรองพื้นตัวนี้มันกริบมากๆอยู่แล้ว ต่อไปนะคะ แป้งที่เมย์จะใช้ก็จะเป็นแป้งฝุ่นของ Laneige นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Laneige ที่เป็นตลับเหมือนกับ Neo Cushion นั่นเอง ก็คือกดซับไปเลย ต่อไปนะคะทุกคนเรามาแต่งตากันเลยดีกว่าค่ะสำหรับการแต่งตาในวันนี้เราจะใช้ palette Eyeshadow ที่บอกเลยว่าราคาถูกมาก แต่ว่ามีสีครบแบบครบจริงๆ สามารถพกพาได้เลยตลับมีความสวยหรูแล้วก็เกาหลีน่ารักมาก นั่นก็คือ โอ ดี บี โอ Signature Eyeshadow Palette นั่นเองค่ะ อันนี้จะมีทั้งหมด หก เบอร์ด้วยกันนะคะทุกคน ซึ่งในตลับหนึ่งก็จะมีทั้งหมด หก สีค่ะทุกคนบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะมีทั้งแบบ shimmer แล้วก็มีทั้งแบบเนื้อ matte ด้วยค่ะ เรียกว่าปาดเดียวเนี่ยได้สีที่ชัดเจนมากๆเลย แล้วก็ สอง เบอร์ที่เขาออกมาใหม่นั่นก็คือเบอร์ ศูนย์ห้า กับเบอร์ ศูนย์หก นะคะ อันนี้เมย์ไปซื้อมาจากที่วัตสันนะคะ ราคาแค่ตลับละ หนึ่งร้อย ร้อยแปดสิบเก้า บาทอะทุกคนคือถูกมากๆ เดี๋ยวเมย์จะสวอชสองตลับนี้ที่เมย์ซื้อมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นเบอร์ ศูนย์หก เป็นหลัก เพราะว่าอะไร มันมีความแบบสีจัดจ้านในย่านนี้ เหมาะกับความซัมเมอร์นี้ที่สุดนะคะ คือเมย์ต้องบอกเลยนะว่าตลับหนึ่งเนี่ยด้านหลังอ่ะเขาก็จะมีสีที่แบบปริ้นมาให้ดูแล้วด้วยอะค่ะทุกคนคือดีมากง่ายต่อการแบบที่เราจะซื้อ แล้วก็ตลับจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคน นี่คือตลับของเขานะคะ บอกแล้วว่า หนึ่งเบอร์ก็จะมีทั้งหมด หก สีย่อยนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบ matte แล้วก็ shimmer เลย อันนี้จะเป็นเบอร์ ศูนย์ห้า นะ อันเนี้ยเมย์รู้สึกว่าเบอร์ ศูนย์ห้า มันจะมีความเป็นแบบผู้ดีอะผู้ดีมากๆนะคะ แล้วก็เหมาะกับการแต่งหน้า everyday look หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่อาจจะยังไม่ค่อยได้แต่งหน้าบ่อยเท่าไหร่ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้ชอบสีสันที่มันจัดจ้านมากจนเกินไป เมย์ว่าเบอร์ ศูนย์ห้า ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าสีมีความดีมากเดี๋ยวจะสวอชให้ทุกคนดู เดี๋ยวจะขึ้นทุกอย่างให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนเบอร์ ศูนย์หก ที่เราจะเลือกใช้ในวันนี้เพราะรู้สึกว่ามันเหมาะกับความซัมเมอร์เหมาะกับลุคที่เราจะแต่งวันนี้มากที่สุด ก็จะมีสีเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน เนี่ยดูดิ คือในหนึ่งตลับอ่ะ มันมีทั้ง matte แล้วก็ shimmer อย่างที่บอกไปแล้วเขาจะคุมโทนสีเหมือนเขาเลือกมาให้แล้วเรียบร้อยว่าทั้ง หก สีนี้สามารถแต่งหน้าออกมาเป็นลุคนึงได้แบบดีมากๆอ่ะทุกคนมันแบบง่ายสบายมือใหม่ก็ไม่ต้องคิดเยอะอ่ะคือหยิบมาแล้วก็พกพาได้ส่วนใครที่เป็นมือโปรแล้วเมย์ว่ามันเป็นตลับที่ค่อนข้างเล็ก แล้วก็เหมาะต่อการพกพา สมมติว่าเราจะต้องไปต่างจังหวัดใช่ไหมจะให้พก palette ตาใหญ่ๆมันก็ไม่ได้ปะอันนี้มันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าตอบโจทย์และที่สำคัญราคาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ถูกมากถูกจริงๆ อันนี้เดี๋ยวเมย์ขอสวอชให้ทุกคนดูก่อนนะคะว่าทั้งเบอร์ ศูนย์ห้า กับเบอร์ ศูนย์หก เนี่ยที่เมย์ซื้อมามีสีที่แตกต่างกันหรือเป็นยังไงบ้างค่ะ อย่างเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ ก็จะมีความเกาหลีเกาใจคุมโทนมากๆเลย แล้วก็ส่วนเบอร์ ศูนย์หก เนี่ยก็จะมีความโทนส้มอิฐนะคะ สวยมากทั้ง สอง เบอร์เลย แล้วจริงๆ อย่างที่บอกไปคือรุ่นนี้ Signature เนี่ยเขาจะมีมาก่อนหน้านี้แล้วทั้งหมด สี่ เบอร์ใช่ปะก็เป็น สี่ เบอร์ที่ขายดีมากๆ คือออกวางขายปุ๊บก็คือหมดเร็วมากๆนะคะทุกคน ฉะนั้นถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วอยากตามตามรีบไปตามนะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านวัตสันทุกสาขาหรือว่าจะเป็น EVEANDBOY ก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกไปซื้อหน้าร้านกดสั่งออนไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใน description box ค่ะ เดี๋ยวสีแรกที่เราจะมาใช้นะคะ ก็จะเป็นสีนี้เลยสำหรับสีนี้เราก็ลงให้ทั่วเปลือกตานะคะ แล้วก็ทั้งเปลือกตาบนแล้วก็เปลือกตาล่างแบบกระจายกระจายฟุ้งๆไปได้เลยไปนะคะเราก็จะใช้สีนี้สีตรงกลางด้านบนที่มีความส้มๆหน่อย ลงให้ชิดโคนขอบตานะคะ อยู่ในช่วงของชั้นพับเปลือกตาเนาะทั้งเปลือกตาบนแล้วก็เปลือกตาล่างเลย คราวนี้ต่อไปเราจะมาใช้สีน้ำตาลตรงนี้กันบ้างนะคะเราจะลงแค่ช่วงหัวตากับหางตา อารมณ์เหมือนคัดเบ้าเบาๆนะคะ เบาๆแบบเบาๆเลย หลังจากนั้นนะคะเมย์ก็จะใช้ shimmer อันแรกนี้นะคะ ลงช่วงหัวตา แล้วก็ shimmer อีกหนึ่งอันนะคะ ก็จะลงกลางเปลือกตาไปเลย หลังจากนั้นก็กรีดตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลยค่ะอันนี้เมย์ก็จะกรีดอายไลเนอร์ก่อนด้วยนะคะต่อไปเดี๋ยวเมย์มาปัดมาสคาร่ากันบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นมาสคาร่าอันใหม่เหมือนกัน เมย์ก็เพิ่งซื้อมาเหมือนกันนะคะของ โอ ดี บี โอ เหมือน อันนี้เป็น โอ ดี บี โอ Extra Extension Mascara ค่ะทุกคน นี่จะหน้าตาเป็นแบบนี้ มี สอง ด้านนะคะ แบบด้านหนึ่งจะเป็นด้านที่ปัดเพื่อจัดระเบียบขนตา แล้วก็มีบำรุงด้วย ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านที่เพิ่มไฟเบอร์ค่ะ กันน้ำแล้วก็ทำให้ตามีความกลมโตมากขึ้นด้วย อันนี้ต่อไปเราก็จะมากรอบหน้านิดนึงนะคะ ใช้เป็นของ โฟร์ ยู ทู นี้เมย์ใช้ดินสอเขียนคิ้วเพิ่มเติมนะคะ ของอนาตาเซียเขียนเพื่อแบบให้มันมีหางคิ้วอะทุกคน แล้วก็ตัวมาสคาร่าคิ้วเมย์ใช้หลายอันเลยนะคะทุกคน เพราะว่าต้องการจะย้อมสีเนาะ ช่วงหัวคิ้วเนี่ยก็จะใช้ของเคสนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีอ่อน แล้วก็ช่วงกลางคิ้วเป็นต้นไปก็จะใช้ของอนาตาเซียนะคะ สีมันจะเข้มเหมือนสีผมช่วงหน้าม้าอะไรเงี้ย สีมันจะเข้ม อันนี้เมย์แอบไปเอาอายไลเนอร์มาจุดจิ้มไฟนิดนึงนะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะใช้ blush on นะคะของสะสีเบอร์ เอ็ม ศูนย์ สี่ นะคะ มันจะออกส้มๆค่ะทุกคน มันจะได้ลิงก์เข้ากับตาเนาะ แต่ว่าตำแหน่งที่เราจะลงเนี่ยก็จะปัดให้ใกล้กับใต้ตามากที่สุดนะคะทุกคน แล้วก็ปัดเชิดขึ้นไปข้างบนนั่นเอง ต่อไปเมย์ก็จะใช้ไฮไลท์ของ Rare Beauty นะคะ อันนี้เป็นลิปใหม่เหมือนกันนะคะ เป็นลิปกลอส to Matte ทุกคน อันนี้น่าสนใจมากของ โอ ดี บี โอ เหมือนกัน แล้วก็มีหลายสีด้วย แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรามาลองทานิดนึง เมย์ไม่แน่ใจว่าสีเขาจะเป็นประมาณไหน โอ้โหโอ้โหมันเป็นติ้นติ้นทุกคน เดี๋ยวเมย์จะทาข้างในก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สาม ค่ะ คือมันจะมีความติดทนอะเอาง่ายๆ นี่เบอร์ ศูนย์สี่ ออกส้มกว่า ออกส้มกว่าเมย์ว่ามันเป็นแนวแบบติ้นติ้นอะน่าจะเหมาะสำหรับการแบบใช้ everyday look อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบทำให้มีสีปากเป็นพื้น base อยู่แล้วมากกว่าเนาะ อันนี้เดี๋ยวเมย์ลองทาลิปสติกอันอื่นทับดีกว่าสีไม่ได้แจ่มๆ อันนี้เดี๋ยวเมย์ทาเป็น Rare Beauty นะคะ สี Honesty นะคะ มันจะมีความแบบน้ำตาลเข้มๆนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวทาสี Gucci นะคะ เป็นเบอร์ สองศูนย์สาม ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการฉีด setting spray นะคะ เพื่อล็อก makeup ให้มันอยู่กับที่ หลังจากนั้นเรากลับมาดู finish look กันดีกว่าค่ะชัดดาและนี่นะคะก็คือ finish look ของเราค่ะทุกคนเป็นไงคะอยู่ดีๆผมก็ยา ค่ะบอกเลยว่าลุควันนี้สวยมากๆจริงๆ แล้วก็เป็นอะไรที่แต่งง่ายมากๆ มือใหม่ก็สามารถแต่งตามกันได้อุปกรณ์ก็ไม่ได้เยอะด้วยนะคะทุกคนรวมถึงสิ่งที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นกันแดดก็เป็น item หนึ่งที่ค่อนข้างจำเป็นมากๆอย่าเรียกว่าค่อนข้างเรียกว่าจำเป็นที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับซัมเมอร์แบบนี้กันแดดคือสิ่งที่ยิ่งขาดไม่ได้และควรจะมีพกติดไว้เติมระหว่างวันด้วย ในส่วนของการแต่งตาวันนี้บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกเลยในรอบหลาย ๆ ปีมั้งที่เมย์ใช้ palette แค่ตลับเดียวไม่ผสมไม่ mix ไม่อะไรกันเลยทุกคนใช้แค่น้อง โอ ดี บี โอ เบอร์ ศูนย์หก อันเดียวเท่านั้น แล้วจบจริง ๆ ลุควันนี้ตาคือสวยแล้วก็แต่งตามกันได้แบบง่าย ๆ จบในตลับเดียวจริง ๆ ค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบลุคแบบนี้อยากให้เมย์มา create การแต่งหน้าแบบอื่นอีก ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ